คติธรรมวันนี้ขอกล่าวคำว่า คนจะงามงามน้ำใจใช่ใบหน้า คนจะสวยสวยจรรยาใช่ตาหวาน คนจะแก่แก่ความรู้ใช่เกิดนาน คนจะรวยรวยศีลทานใช่บ้านโต ธรรมะสวัสดีพี่น้องกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ ก็มาพบกับผมเช่นเดิมนะครับ ที่ช่องเผยแพร่วัตถุมงคลของครูบาอาจารย์ นะครับ วันนี้ก็ ขออนุญาตนะครับนำ เหรียญหล่อหลวงพ่อไป วัดกำแพงนะครับ ถือว่าเป็น ที่นิยมเรียกกันนะครับ ฉายาของท่านก็คือเสื้อเกราะฝั่งธน นะครับ สมัยโบราณถ้าจะกล่าวถึงหลวงพ่อไปแล้วนะครับ ถือว่า เป็นพระเกจิอาจารย์อีกท่านหนึ่งที่ โด่งดัง และถือว่า เข้มขลังมากๆนะครับ พี่น้องฝั่งธนก็จะรู้จักกันดี นะครับ วันนี้ก็จึงขออนุญาตนำ รูปหล่อของหลวงพ่อไปนะครับ มาให้พี่น้องได้ชมได้ดูกัน ได้พิจารณากันนะครับ เพราะว่า เหรียญหลวงพ่อไปเหรียญนี้นะครับ ผมก็ได้นำไป ใส่กรอบนะครับเนี่ย ใส่กรอบเก็บไว้ ถือว่าสวยงามนะครับ ขออนุญาตนะครับ ประมาณนี้อาจจะ ชัดบ้างไม่ชัดบ้างนะครับ เพราะว่าอยู่ในกรอบ เนี่ย ถือว่าเป็นเหรียญที่เก่าโบราณมากๆนะครับ คาบไข่ความเป็นธรรมชาติของเหรียญชัดเจนนะครับ ความแห้ง ดูง่ายนะครับ ถือว่าเป็นเอกลักษณ์หลวงพ่อไปมากๆนะครับ นี่ก็ขออนุญาตนำให้ทุกท่านได้ดู ประกอบในการพิจารณาดูนะครับเนี่ย เห็นชัดเจนเลย นะครับ นี่แหละถือว่า มีความศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับ หลวงพ่อไป ก็นำให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกัน นะครับ ถือว่าเป็นเหรียญหล่อรุ่นแรก 2478 นะครับ เป็นเหรียญที่นิยมกันมากๆนะครับเนี่ย นะครับเนี่ย ก็จะสะท้อนนิดหนึ่งนะครับเพราะว่า ผมเอาไปใส่กรอบมานะครับเนี่ย ด้านหลังตัวหนังสือก็จะชัดเจนนะครับเขาเรียกว่าเป็นที่ระลึกนะครับเขียนแบบโบราณ ตัวลึก เลยนะครับไม่ใช่ลอลิงเหมือนปัจจุบัน นะครับนี่2478ชัดเจนนะครับ ก็ ขออนุญาตนำให้ทุกท่านได้ดู ประกอบในการพิจารณาศึกษากันนะครับ ก็ถือว่ามีหลากหลายนะครับ ผมก็ได้นำให้พี่น้องได้ดูได้ชมกันอย่างต่อเนื่องนะครับเนี่ย นะครับ นะครับดูง่าย ลองพิจารณาดูนะครับ ความแห้งของเหรียญโลหะนะครับ บางมากๆนะครับ ประกบติดกันแต่บางนะครับ นี่แหละเหรียญ ถือว่าเป็นเหรียญที่น่าเก็บน่าสะสมนะครับ พี่น้องท่านใดที่มีโอกาสเข้ามาชมเข้ามาดูนะครับ แฟนคลับหลวงพ่อไปก็ไม่น่าพลาดนะครับ เป็นอีกเหรียญหนึ่งที่น่าเก็บ นะครับ ก็ในแต่ละวันนะครับก็ถือว่าได้มีโอกาสมาทำคลิปหรือว่า มารีวิวให้ทุกท่านได้ดู ได้ชมกันทุกๆวันนะครับวันละคลิป2คลิปบ้าง แล้วแต่ จังหวะ นะครับ สะดวกว่างก็จะทำทันที <laughs> นะครับ นี่แหละเหรียญหลวงพ่อไปนะครับลองดูลองพิจารณาดูนะครับ ชอบก็ ทักเข้ามานะครับ นี่แหละบารมีธรรมของครูบาอาจารย์นะครับความรักความศรัทธาถือว่าเป็นความเชื่อส่วน บุคคลผมก็ไม่สามารถที่จะบังคับกันได้นะครับ อยู่ที่การเปิดใจของท่านเท่านั้นนะครับ เพราะว่าวัตถุมงคลของครูบาอาจารย์ที่สร้างมา ถือว่า เป็นกุศโลบาย ให้กำลังใจเราในการสร้างคุณงามความดีนะครับ เพราะว่าด้วยกฎของไตรลักษณ์แล้วแน่นอนนะครับ เกิดขึ้นและดับไปเป็นของธรรมดา นะครับ เพราะนั้นเราก็ ต้อง ใช้หลัก ธรรมนะครับในการดำเนินชีวิต ชีวิตเราก็ จะอยู่ด้วย ที่มีความสุขนะครับเราไม่ไปเบียดเบียนคนอื่น นะครับเราต้องเข้าใจกฎของธรรมชาตินะครับ นี่เราก็จะมีความสุขนะครับ นี่แหละเพราะนั้นบารมีธรรมของครูบาอาจารย์นะครับ เหรียญต่างๆท่านก็สร้างมาเพื่อเป็นกุศโลบาย ให้เราคิดดีทำดีประพฤติดีนะครับ สวยงามมากๆนะครับ เหรียญนี้นะครับผมก็ได้มาจากจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ถือว่าได้มาจาก บ้าน ลูกศิษย์ คนสนิท ของหลวงพ่อเลยนะครับ เพราะนั้นก็ถือว่า สุดยอดอย่างแน่นอนนะครับ นะครับก็ประมาณนี้นะครับชัดบ้างไม่ชัดบ้างก็ต้องขออภัยพี่น้องทุกท่านนะครับ ก็ลองทักเข้ามานะครับ พี่น้องท่านใดที่อยากจะคุยกันทักทายกันก็โทรมาที่ เบอร์โทร 0979991983 ID Line ก็เบอร์เดียวกันนะครับ นะครับเอาละ ก็ ถือว่าสมควรแก่เวลานะครับเป็นการรีวิว นำให้ทุกท่านได้ดูได้ชมได้พิจารณากันแบบสั้นๆนะครับ ก็สมควรแก่เวลานะครับขอยุติการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ผมสุรพัฒน์ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดี พี่น้องทุกท่านครับ